สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ก็ มาสวัสดีเพื่อนๆช่วง6 โมง กว่าๆนะคะ6 โมงน้อยๆนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ ดูท่าจะแดดร้อนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆฝนไม่ตกเลยค่ะ แต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมารู้สึกว่าจะเป็นมืดๆครึ้มๆลมแรงฟ้าร้อง นึกว่าฝนจะตกแต่กลับไม่ตกเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าไม่ตกมาอีกแล้วค่ะ ร้อนมากเลย เนี่ยค่ะ ช่วงเช้านะคะ6 โมงกว่าน้อยๆ แต่ก็มีแสง ตะวันขึ้นมา จะร้อนอีกช่วงเช้าไปหาเที่ยงหาบ่ายนี่นะคะ พอช่วงบ่ายโมงบ่ายสองมาก็เริ่มจะเป็นฟ้าเป็นฝน แต่ก็กลับไม่ตกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็มาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูเด็กๆเที่ยวเล่นหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆน้องเงินกับลูกค่ะ นี่ไงคะ กำลังน่ารักกำลังซนมากค่ะ มีที่เล่นเยอะแยะพากันมาเล่น ข้างหลังบ้านนี้นะคะ เราก็มีผักแมงลักเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ ตามหลังบ้านข้างบ้านเราก็จะมีผักประมาณนี้นะคะ มีตะไคร้มี แมงลักมีข่าเพียบเลยค่ะมะละกอ มะละกอนี่ก็กินไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็รอเอาไว้กินสุกเฉยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นมะละกอพันธุ์แขกดำนะคะ เพื่อนๆสวยงามมากเลยอะนะคะ ดกมากแต่ก็เด็ดไปตำให้แฟน หลายลูกแล้วนะคะ ลูกใหญ่สวยค่ะ นี่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆ จะมีประมาณนี้แหละค่ะน้องสอง อย่าล่วงลงไปข้างล่างนะลูก ไม่ตามไปเอานะขี้เกียจไปเอาแล้วนะตัวแล้วโตใหญ่แล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หลังบ้านจะมีแมงลักเยอะเลยค่ะ มันก็มีมะละกออีกต้นหนึ่งนะคะ จะเป็นพันธุ์ ลูกยาวนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เด็ดไปกินแล้วแหละ 2-3 ลูก เนี่ยค่ะ แต่ต้นนี้กรอบนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะกรอบ นี่ลูกเป็นเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ เพราะว่าเป็นลูกยาวๆนะคะเพื่อนๆ แมงลักเยอะค่ะ เยอะแยะเลย เบี้ยมันก็เยอะนะคะ เพื่อนๆใครที่บ้านไหนที่ยังไม่มีผักแมงลัก นะคะ มาเอาไปปลูกหน่อยนะคะ เพื่อนๆเยอะมากเลย เพื่อนบ้านเขาก็มาขอเยอะนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็มีข่าค่ะแมงลักทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆกำลังขึ้นยอดอีก เพราะว่า นี่ก็น้องหนึ่งค่ะกำลังชนซนน่ารักเลย เนี่ยค่ะเพื่อนผักแมงลักค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแมงลักเยอะมากเลยนะคะนี่ น้องเงินรอดูลูกค่ะ อันนี้ก็เป็น โหระพาค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเบี้ยอะไรนะคะเบี้ย ผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็น ต้นผักเม็กนะคะปลูกเอาไว้แซมๆกันเยอะค่ะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรไม่มี ที่จะปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะแมงลักเยอะค่ะ นู่น เด็กๆก็พากันวิ่งเล่นไล่กันเพียบเลยค่ะ นี่ก็เป็น มะม่วงเขียวเสวย ทั้งสอง แมงลักเยอะมากค่ะนี่ก็เป็น เงาะที่เรามาปลูกเพิ่งได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะเพื่อนๆต้นสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะพริกก็มีนะคะใครชอบกินส้มตำค่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าร่วงทิ้งเยอะแล้วนะคะเพราะว่าไม่ค่อยกินนะคะเพื่อนๆมีพริกก็พอได้กินอยู่นะคะแต่ ถ้าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ เป็นหลายโรคค่ะ โรคหอบหืดโรคกระเพาะ ไมเกรนนี่ค่ะเยอะเลย นะคะ ก็พอมีกินอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะมีหลายผักชนิดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แมงลักเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นไม้ฟืนนะคะไม้ฟืนก็เยอะค่ะเพื่อนๆเราตัดต้นแดงที่หน้าบ้านออกนะคะเพราะว่าเรากลัวลม แล้วก็เลยให้จ้างให้คนเขามาตัดให้แล้วก็เอาปลายไม้ฟืน มาไว้เก็บไว้ เผาขยะมั่งนะคะนี่ก็เป็น ดอกไม้ดอกดาวเรืองจะมีอยู่ ทุกฝั่งนะคะซ้ายขวามีหมดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มี น้อยหน่านะคะแซมๆกับดอกไม้เอาไว้ เพื่อปีหน้าลิต้าก็จะไม่ปลูกเยอะนะคะดอกไม้ นี่ก็เป็นฝรั่งนะคะ มีมันก็เป็นพันธุ์แบบที่พอกินนะโอเคแล้วนะ แต่มันก็มีเม็ดนะคะ แต่ก็อร่อยอยู่ น้อยหน่าก็หลายต้นค่ะ ดอกไม้หลายอย่างค่ะ มีดาวเรือง มี นี่ไม่รู้ดอกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละกำลังจะออก ช่อดอกนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ต้าก็มาตัดใบออกค่ะ รู้สึกว่าดอกไม้นี้ใบมันจะเยอะมากเลย นู่นนะคะ ไปนู่นเลยนะคะ นี่ก็เป็นน้อยหน่าพันธุ์ สีม่วงนะคะเพื่อนๆดอกไม้สวยๆค่ะ มาพาเพื่อนๆมาชมสวนดอกไม้ค่ะ <laughs> ชมสวนดอกไม้ชมสวนผักนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะมีน้อยหน่าอันนี้จะมี พันธุ์สีม่วงจะมีอยู่2ต้น อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีขาวนะคะนี่ พันธุ์สีขาวก็2ต้น พันธุ์สีม่วงก็จะ2ต้นนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆปะปนกับต้นพริกต้นมะเขือค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกมันจะดูไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น ถั่วพุ่มนะคะเพื่อนๆพุ่มเดียวนะคะเนี่ย แต่คิดว่าจะเอาทิ้งแล้วแหละ มันจะเป็นถั่วพุ่มถั่วปีอะไรก็ไม่รู้นานค่ะกว่าจะได้กินนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นต้นลองกองค่ะกำลังต้นสวยกำลังจะโตนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราไม่เอาผ้าออกนะคะ เพราะช่วงนี้มันแดด ฝั่งนี้ก็จะมีดอกไม้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้แล้วก็ พริกนะคะ ข้างหน้านี้จะเป็นพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆกำลังงามเลย นี่ค่ะ ต้าก็ปลูกเอาไว้ เพื่อประดับนะคะ แล้วก็เป็นพริกก็ใครชอบกินก็กินได้นะคะพริกขี้หนู ดกมากนะคะเพื่อนๆดกมาก เห็นมันดกนี่แหละค่ะ แล้วก็สวยงามมากก็เลยเอามาปลูกไว้ข้างๆหน้า ดอกไม้นะคะ เพื่อประดับประดอยแล้วก็กินได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกไม้มาชมสวนดอกไม้กันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพริกนะคะ พริกขี้หนู กำลังงามเลยค่ะ เป็นคลองอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เด็กๆก็กำลังจะตามออกมานะคะ นี่ก็เป็นต้นทุเรียนที่เรา ลองปลูกลองดูนะคะว่า ภาคอีสานตอนบนของเราเนี่ยเห็นบอกว่าปลูก ไม่ติดนะคะที่จังหวัดอุดรเนี่ยนะคะเราก็เลยเอาลองปลูกลองดูว่า อุณหภูมิจะได้ไหมนะคะจะปลูกได้หรือเปล่านะคะแต่ก่อนที่ลิต้าปลูกก็ประมาณ200กว่าต้น ที่จังหวัดเลยนั้น ได้ค่ะแถวจังหวัดเลยนะคะได้ผลแล้วก็ต้นใหญ่ได้กินลูกนะคะเพื่อนๆ 4-5 ปีนะคะเพื่อนได้กินติดลูกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ไงเด็กๆก็ตามออกมาแล้วค่ะ พี่ขี้หนูเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยนี่ก็อีกฝั่งนึง นี่นะคะนี่ไงนะคะเพื่อนๆต้นแดงใหญ่ที่เราอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยเราเห็นลมแรง เวลาลมมาน่ากลัวมากเลยค่ะก็เลยตัดยอดออกกิ่งออกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่เราเอาไม้ฟืนมาไว้ เผาขยะมั่งเอาไว้ ก่อไฟเวลาหนาวมั่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่จะเป็น พริกขี้หนูหมดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยนี่เพียบเลยนะคะนี่ก็เป็นดอกไม้นะคะแถวหลังนี่จะเป็นดอกไม้สีสวยงามมากแต่ก็นานกว่าจะเป็นดอกนะคะ ข้างหน้าจะเป็นแถวพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยงามมาก แล้วก็นี่มะเขือกรอบค่ะข้างแถวหลังมะเขือกรอบมันแล้งช่วงก็ ไม่เกิดนะคะนี่ค่ะ มี ฟักทองนะคะเดี๋ยวเขาเรียกอะไรฟักทองมันเหรอ ลูกใหญ่ค่ะ ที่ปี2-3 เดือนที่แล้วคือเราปลูกน้ำเต้าแต่ตอนนี้เอาน้ำเต้าออกแล้วกินหมดแล้วก็เลยมาเอา เนี่ยค่ะ เอา ฟักทองนะคะมาปลูกเอาไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆแอบกันค่ะเล่นกันอยู่นะคะ นี่ค่ะมี ฝรั่งนี่ก็อยู่หลายต้นอันนี้ก็คือเป็น ลำไยแต่ว่าโดนกิ่งไม้ทับเข้าไปหักแล้วค่ะ แล้วก็ต้น อะไรนะต้นตะกบนะคะนี่ก็หักไปแล้วค่ะตัดออกไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนู่นนะคะแสงตะวันกำลังจะออกมาแดดมากเลยร้อนมาก ก็มีลำไย มีลองกอง มีเงาะนะคะ แล้วก็มีต้นมะยมอยู่ข้างในนู่นนะคะเพื่อนๆ แมงลักนี่อยู่ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เป็นขี้เหล็กของเราสามต้นได้กินประจำนะคะ เพื่อนๆ ตัดแล้วก็รดน้ำ จะหน้าแล้งหน้าฝน เราก็เด็ดมาแกงได้ทุกฤดูนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ข้างนอกก็มีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน่าสงสารจังเลย มันแดดแล้วก็รดน้ำไม่ถึงนะคะ รู้สึกว่าจะเหี่ยวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นู่นนะลุงแซมสันนะคะ นี่จะเป็นหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรจะถ่าย ไม่รู้จะไปไหนช่วงนี้ น่ากลัวด้วยนะคะเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ทุกคนด้วยนะคะ ออกไปไหนมาไหนให้ระวัง แล้วก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ บ้านเราเมืองเราประเทศเราทั่วโลกละค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะเพื่อนๆ มีแต่โรคแต่ภัย ประเทศชาติก็ไม่รู้เป็นยังไงมั่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับลิต้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ